Food Lifestyle ทำง่าย อร่อยจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำป่นปลาทูกันนะคะ วัตถุดิบก็มีปลาทูนึ่งแกะเนื้อแล้ว หอมแดง กระเทียม น้ำต้มสุก มะนาว น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ข่า พริกขี้หนูสวนกับพริกขี้หนูจินดา เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ วิธีทำเราก็จะนำกระเทียมไปล้างทำความสะอาดก่อนกับหัวหอมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราทำไปคั่วในกระทะ เราก็นำกระเทียมมาล้างทำความสะอาด พริกขี้หนูล้างทำความสะอาดแล้วเราก็มาหั่นแว่น หั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำลงไปคั่วรวมกับหอมกระเทียมและพริกขี้หนู เราก็นำหอมกระเทียม ข่า พริกขี้หนู ลงไปคั่ว คั่วไฟอ่อนๆ คั่วให้สุก ให้ทุกอย่าง เราก็คั่วไปจนกว่าจะสุก อันนี้พริกบางส่วนเริ่มสุกแล้วเราก็จะเอาพริกขึ้นมาก่อน ข่าก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาข่าขึ้น ตอนนี้หอมกระเทียมเราก็สุกแล้วนะคะ เปลือกก็จะ เกรียมนี้ ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็ เอามือบีบดู ถ้าเนื้อนิ่มๆแสดงว่าสุกแล้ว เราก็ดับเตา ตักขึ้น พริกคั่วแล้วเราก็มาตัดก้านออก แล้วก็ปอกเปลือกหอมกระเทียม นี่ก็ปอกกระเทียม หอมกระเทียมสุกแล้วเนื้อก็จะใส พริกเม็ดยาวเราก็หั่นท่อนจะได้โขลกง่าย ค่ะเราก็นำไปซอยชิ้นเล็กๆจะได้โขลกง่าย ทุกอย่างเราก็พร้อมแล้วนะคะ หอมกระเทียมพริกขี้หนูค่ะ เดี๋ยวเราจะนำลงไปโขลกในครกแล้วก็นำข่าลงไปโขลกก่อนว่าจะ อันนี้ข่าเราก็ตำละเอียดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำ ส่วนผสมอื่นใส่ลงไป เราก็จะใส่ กระเทียม หัวหอม พริกขี้หนู เดี๋ยวเราโขลกผสมให้เข้ากันให้แหลก เดี๋ยวเราโขลก ส่วนผสมให้แหลก แล้วเดี๋ยวเราจะนำปลาลงไปโขลกรวมกัน ทุกอย่างเราก็โขลกละเอียดแล้วเราก็จะนำ ปลา ใส่ลง ไปโขลกรวมกัน เมื่อเราใส่ปลาทูลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็โขลกให้รวมกับส่วนผสม ในครก แล้วก็ตำ โขลกปลาให้แหลก ให้เข้ากันเข้าเนื้อกับ เครื่องปรุง นี่เราก็ตำละเอียดแล้ว เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว อันนี้เราก็ใส่ลงก่อนต้องชิมดูก่อนรสชาติยังไงก็น้ำปลา แล้วก็บีบน้ำมะนาว เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันบดน้ำตาลให้ละลาย เราก็คลุกเคล้า เติมน้ำสุกลงไป เติมน้ำต้มสุก เราลองคนดูก่อนอย่าให้เหลวไปหรือข้นไป อันนี้เราผสมแล้วเราก็ลองชิมดู รสชาติก็จะให้มีเปรี้ยว เค็ม หวานนิดหน่อย เมื่อเราปรุงรสชาติได้ที่แล้วเราก็ ตักใส่ถ้วย พร้อมเสิร์ฟ ป่นปลาทูเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ รสชาติก็มีเปรี้ยว เค็มเผ็ดหวานนิดหน่อย ทานกับผักสดนี่วันนี้เราก็มีผักชีกับผักกาดนะคะ เราก็สามารถรับประทานกับผักสดอื่นๆ แตงกวาหรือ ผักอื่นตามชอบ เมนูนี้ทำง่ายอร่อยจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เพื่อติดตามคลิปอย่างต่อเนื่องนะคะ